สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดทนายสมเกียรติโรจนวรกมลได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยมีข้อความดังนี้ครับ อีกไม่นานจะมีคนบางคนพาคนอีกหลายคนติดคุกและอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงกับคนที่พูดอะไรออกมาผมเดานะอย่าคิดมากกันโดยภายหลังที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับก็มีแฟนคลับและประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าทนายคะไปดูช่องนะแต่ออกมาเตือนบักบอร้อยเกินเลยค่ะชัดเจนมากเกมพลิกแน่ถ้าสืบจริงถึงต่อให้ใหญ่ข้างหลังเรื่องข้าวสารแม่จ๋าถัดมานะครับบอกว่า ท่านทนายเดาซะเห็นภาพถัดมานะครับบอกว่าใช่ค่ะ คิดแบบนั้นเช่นกันถัดมานะครับบอกว่า อยากให้ความจริงก็คือความจริงปรากฏเร็ววันค่ะ กระชากหน้ากากคนที่อยู่เบื้องหลัง ที่เกิดปกปิดความผิดตัวเองใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นถัดมานะครับบอกว่าจะรอวันนั้นค่ะทนาย ถ้าวันนั้นมาถึงน่ะจะไปทำบุญ กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้พวกสัมภเวสีไปอยู่ที่พวกมันชอบถัดมานะครับบอกว่า ครับผมเชื่อว่ามีแน่งานนี้น่าจะถึงตัวไอ้โม่งในชุดจุดๆๆเลยก็ได้เพราะคดีนี้มีความกังขามากมายที่ตั้งธงไว้ จะหาแพะมารับแทนกลุ่มพวกตัวเองน่ะให้ได้เดี๋ยวก็รู้กันแน่ถัดมานะครับบอกว่าจัดไปเลยค่ะท่านทนายเอาให้โลกรู้ไปเลย จะได้ไม่มีที่ยืนชอบตรงที่ลุงพลพูดว่า โดนมีดมาปักอกแต่ตอนนี้กำลังดึงออกมา และจะถึงเวลาปักอกเอาคืนเป็นคำพูดที่คมมากๆค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะถัดมานะครับบอกว่า อันนี้งงค่ะแม่น้องชมพู่จ้างทนายมาสู้กับลุงพลทั้งที่ตัวเองเป็นผู้เสียหาย อัยการก็ยังไม่ตัดสินร้อนตัวเหมือนกัน อ่อนกฎหมายเลยนะอยากรู้ถัดมานะครับบอกว่ากรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมคืนสนอง ไม่มีใครหนีกรรมที่ก่อไปได้ใครทำอะไรก็ย่อมรู้ดีอยู่แก่ใจ หลอกคนอื่นได้แต่หลอกตัวเองไม่ได้ความคืบหน้าล่าสุดทนายตั้มเผยความในใจ ผมเป็นประชาชนตัวเล็กๆทนายตั้มไม่ขอก้าวล่วงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีหลังโดนซัดแรงพาผู้ต้องหาโผล่สภาทนายตั้มออกมาเคลื่อนไหว โพสต์ถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาประเด็นที่ท่านนายกซัด น้ำเสียงดุเดือดเอาผู้ต้องหามาแถลงสู้คดีอยู่ข้างล่างใต้ถุนสภานี่มันเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยเนี่ย จากกรณีที่ทนายตั้มหรือษิทราเบี้ยบังเกิดได้พาลุงพลป้าแตนเดินทางไปยังอาคารรัฐสภาเพื่อเข้าพบกับนายศิระเจนจาคะประธานกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนเพื่อให้ตรวจสอบกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดมุกดาหารเพื่อออกหมายจับลุงพลเป็นเท็จหรือไม่ ทั้งนี้ในการอภิปรายชี้แจงออกพรก.เงินกู้ ห้าแสนล้านบาท เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน หกสี่ ที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ลุกขึ้นมาพูดซัดแรงเรื่องที่ทนายตั้มพาลุงพลหรือชัยพลวิภาผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่ที่อยู่ระหว่างการประกันตัวในชั้นศาลเดินทางเข้าพบกับนายศิระเจนจาคะประธานกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนซึ่งบิ๊กตู่ก็กล่าวด้วยน้ำเสียงที่ไม่พอใจต่อประเด็นดังกล่าวว่า เอาผู้ต้องหามาแถลงสู้คดีอยู่ข้างล่างใต้ถุนรัฐสภานี่มันเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยเนี่ยซึ่งล่าสุดนะครับทนายตั้มก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางเพจ Facebook ของตนเองด้วยการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความว่า ในส่วนตัวผม ก็ติดตามการทำงานของท่านมาตลอดไม่ขออนุญาตก้าวล่วงหรือวิพากษ์วิจารณ์นายกรัฐมนตรีเพราะท่านเป็นผู้ใหญ่ที่ผมให้ความเคารพนับถือท่านอยู่ในบทบาทผู้นำประเทศในการแก้วิกฤต ในฐานะที่ผมเป็นประชาชนตัวเล็กๆคนหนึ่งก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านในการนำพาประเทศผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปได้นะครับโดยภายหลังที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับคนแรกบอกว่าเป็นกำลังใจให้คุณทนายสิ่งที่ทนายกำลังทำมันคือการให้ความยุติธรรมแก่คนทั่วๆไปมันจะเกี่ยวโยงไปอีกหลายๆคนหลายๆคดีในอนาคตสู้ๆค่ะถัดมานะครับบอกว่า ผมคนหนึ่งไม่เอ็นเอียงไปตามกระแสใครจะด่ายังไงไม่สนอยู่แล้วเพื่อตามหาความยุติธรรม เปรียบเป็นมวยหรือบอลเชียร์ฝั่งรองชนะมาสะใจกว่าเยอะสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ทนายตั้มถัดมานะครับบอกว่า คือที่ผ่านมาลุงพลดังขึ้นมาเพราะอะไรไม่ใช่เพราะนักข่าวที่คอย หาแต่ผลประโยชน์สร้างกระแสให้เป็นข่าวและเป็นซีรีส์ดังขึ้นมาหรือ ถ้าคนดูน่ะ คนดูคดีนี้ตั้งแต่แรกก็น่าจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรและใครที่โดนแบบนี้ก็ต้องช่วยตัวเองทุกรูปแบบหรือเปล่าจะผิดจะถูกอยู่ที่ศาล ยังไม่ได้ตัดสินแต่ตราหน้าเขาไปก่อนแล้ว ความคืบหน้าล่าสุดทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิด ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการถกไม่เถียงทางช่องเจ็ดดำเนินรายการโดยคุณทินโชคกมลกิจซึ่งคำถามที่ทางพิธีกรได้สอบถามทนายตั้มมีดังนี้คำถามแรก ทนายตั้มต้องมั่นใจว่าจะชนะคดีถึงจะรับทำคดีใช่หรือไม่ ทนายตั้มตอบว่าก่อนที่ผมจะรับทำคดีอะไรก็แล้วแต่ ผมจะมีการตรวจสอบก่อน คดีลุงพลก็เช่นกันไม่ใช่เพราะเป็นลุงพลผมจึงรับทำผมได้ลงไปคุยกับลุงพลไปตรวจดูข้อมูลมั่นใจว่าไม่ใช่ฝีมือลุงพลจึงรับทำคดีคำถามถัดมา ทนายตั้มมีแบ็คดีจริงไหมทนายตั้มก็ตอบว่าแบ็คไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยครับมันเกี่ยวกับการที่ผมไปสืบเสาะหาข้อมูลมาผมถึงรับทำคดีนี้การเข้าถึงข้อมูลอื่นๆมันก็มีบ้างครับแค่รู้ว่าตำรวจรู้สึกอย่างไรกับคดีนี้แต่ไม่เกี่ยวข้องกับข้อมูลคดีผมทำคดีนี้คนเดียวมาโดยตลอด ถ้าผมมีแบ็คดีผมไม่โดนผบ.ตร.ฟ้องร้องกลับมาหรอกครับ คำถามถัดมา เดินเข้าออกสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เลยจริงไหมเสมือนมีโต๊ะทำงานที่นั่นทนายตั้มตอบว่า ถ้าเกิดผมจะไปสตช.ผมก็ต้องแลกบัตรเหมือนคนทั่วไปและมีธุระด้วย ไม่ใช่ว่านึกอยากจะเข้าไปผมก็เข้าไปได้เลย ผม จะไปมีโต๊ะทำงานที่นั่นได้อย่างไง คนที่คุณพูดถึงเขายังไม่มีสำนักงานของเขาเลยครับ ทุกวันนี้น่ะนอกจากลุงพลจะตกเป็นจำเลยของสังคมแล้วผมเองในฐานะทนายความของเขาก็ตกเป็นจำเลยของสังคมด้วยเช่นเดียวกัน คำถามถัดมา ในสำนวนของตำรวจกังวลข้อไหนบ้างทนายตั้มตอบว่าไม่กังวลสักเรื่องเลยครับผม อยากให้เรื่องนี้ไปสู่ศาลไวๆด้วยซ้ำไม่ใช่แค่ลุงพลที่ตกเป็นจำเลยสังคมเท่านั้นทนายของลุงพลเองก็อยู่ในสถานะเดียวกันครับ คำถามถัดมา เคยเห็นสำนวนก่อนหรือเปล่าทนายตั้มตอบว่าผมไม่เคยเห็นสำนวนคดีมาก่อนเรื่องนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงมาดูคดีด้วยตนเอง มันต้องเป็นความลับอยู่แล้วคนอย่างผมไม่มีสิทธิ์ไปรู้ได้อย่างแน่นอน จากที่ผมไปสืบเสาะข้อมูลมาจากสื่อหรืออะไรอื่นๆไอ้ที่มันไม่ใช่หลักฐานสำคัญที่จะสามารถเอาผิดได้เลย คำถามถัดมากังขากับการออกหมายจับหรือไม่ ทนายตั้มตอบว่าก่อนตำรวจจะออกหมายจับ ไม่ได้มั่นใจสำนวนตัวเองได้ไปปรึกษาหน่วยงานหนึ่งถึงสองครั้งว่าเรื่องนี้ออกหมายจับได้หรือเปล่าและเรื่องซินโคตรอน มันไม่สามารถระบุอัตลักษณ์ของบุคคลได้ มันไม่ได้แม่นยำเหมือน ดี เอ็น เอ ทั่วโลกแทบไม่เคยใช้ถ้าใช้ในคดีลุงพลนั้นก็เหมือนกับว่าลุงพลเป็นหนูทดลอง คำถามถัดมา ทำไมถึงเชื่อว่าตำรวจไม่เป็นกลาง ทนายตั้มตอบว่า ผมดูจากทุกอย่างประกอบกัน ตั้งแต่การพยายามใช้วิธีออกหมายจับแล้วให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปที่บ้านลุงพลจำนวนมากทำให้ลุงพลดูเป็นผู้ร้ายแถมในบ้านเราน่ะใครที่โดนออกหมายจับชาวบ้านก็มองว่าเป็นผู้ร้ายทั้งๆที่ในอดีตน่ะผู้ที่ถูกออกหมายจับแต่ศาลก็ยกฟ้องการที่แม่น้องชมพู่ ยื่นคัดค้านการประกันตัวแม่น้องชมพู่เองก็บอกว่าตำรวจสั่งให้ทำ และตำรวจก็คัดค้าน ขึ้นมาจริงๆ ในฐานะทนายความผมก็มองว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเป็นกลางหรือเปล่าเขาเอ็นเอียงไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือเปล่าเคสนี้ ดี เอ็น เอ ไม่ได้กล่าว ไปถึงลุงพล ก็ไปหาข้อมูลอะไรมาก็ให้มันโยงไปถึงลุงพล การที่ผู้ร้ายอุ้มน้องชมพู่ขึ้นไป ถ้าเกิดว่าเป็นลุงพลจริงๆน่ะ มันก็ต้องมี ดี เอ็น เอ ลุงพล ติดอยู่กับตัวน้องชมพู่บ้างจริงอยู่ที่ตำรวจไม่จำเป็นต้องออกมาเปิดเผยทั้งหมด ถ้ามีหลักฐานชัดเจนว่าลุงพลกระทำความผิดจริง ไม่เกินหนึ่งเดือนลุงพลโดนจับไปแล้วเคสนี้ตำรวจไม่เคยสงสัยเลยเหรอ ว่าทำไมไม่มีหลักฐานโยงถึงลุงพล